สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมชาย ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ ที่ได้ดูแลผู้สูงวัยมากว่า ยี่สิบ ปี วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุกลับมามีชีวิตชีวา กระฉับกระเฉง และมีความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันอีกครั้ง คุณเคยสังเกตไหมครับว่า เมื่อก้าวเข้าสู่วัย หกสิบ ปีขึ้นไป หลายท่านมักจะรู้สึกเหนื่อยง่าย นอนไม่หลับปวดเมื่อยตามตัว จนบางครั้งแทบไม่อยากลุกจากเตียง ผมเข้าใจความรู้สึกนี้ดี และวันนี้ผมจะแบ่งปันวิธีการที่น่าประหลาดใจ แต่ได้ผลจริงที่จะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตของคุณ ลองนึกถึงกรณีของคุณสมศรีวัย หกสิบห้า ปี ที่มาพบผมเมื่อสามเดือนก่อน เธอบ่นว่าแทบไม่มีเรี่ยวแรงจะทำอะไร นอนไม่หลับทั้งคืน ปวดตามข้อต่างๆ จนต้องหยุดกิจกรรมที่เคยชอบทำ แม้แต่การเล่นกับหลานที่เคยสนุก ก็กลายเป็นเรื่องยากลำบาก แต่หลังจากที่เธอได้ใช้สูตรสี่เคล็ดลับที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ ภายในเวลาเพียงสองเดือน คุณสมศรีกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เธอนอนหลับสนิทขึ้น ปวดเมื่อยน้อยลง และที่สำคัญ เธอกลับไปเล่นกับหลานได้อย่างมีความสุขเหมือนเดิม ความลับอยู่ที่การผสมผสาน วิธีการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ที่ว่าด้วยเรื่องอาหารสมุนไพร การบริหารร่างกาย การนวดกดจุด และการนอนที่มีคุณภาพ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ ว่าช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ลดการอักเสบ และฟื้นฟูพลังงานในร่างกาย อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ เคล็ดลับแรกคือเรื่องอาหารสมุนไพร แต่ไม่ใช่แค่การกินสมุนไพรทั่วไป ความพิเศษอยู่ที่การผสมผสานสมุนไพรที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูง เข้ากับมื้ออาหารประจำวันอย่างชาญฉลาด ลองดูกรณีของคุณประเสริฐ วัย เจ็ดสิบสอง ปี ที่มักจะรู้สึกอ่อนเพลียตลอดทั้งวัน แม้จะพักผ่อนมากแค่ไหนก็ไม่ดีขึ้น เมื่อเราวิเคราะห์อาหารที่เขารับประทาน พบว่าขาดสารอาหารสำคัญที่จำเป็นต่อการสร้างพลังงานในร่างกาย ผมแนะนำให้คุณประเสริฐเพิ่มขมิ้นชันลงในแกงเหลือง ใส่ขิงสดในน้ำซุป และชงชาใบบัวบกดื่มระหว่างวัน พร้อมกับปรับสัดส่วนโปรตีนคุณภาพดี และผักผลไม้ตามฤดูกาล ภายในเวลาเพียงสามสัปดาห์ เขารู้สึกมีพลังมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เคล็ดลับที่สองคือการบริหารร่างกายที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุ ไม่ใช่การออกกำลังกายหนักๆ แต่เป็นท่าที่เน้นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อและการทรงตัว ใช้เวลาเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อวัน สิ่งที่น่าประหลาดใจคือการทำท่าบริหารง่ายๆ เหล่านี้ไม่เพียงช่วยเรื่อง ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ แต่ยังส่งผลดีต่อการทำงานของสมองด้วย เพราะการเคลื่อนไหวร่างกายช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมอง เคล็ดลับที่สามที่หลายคนอาจไม่คาดคิด คือการนวดกดจุดฝ่าเท้าก่อนนอน เพียง สิบถึงสิบห้า นาที การนวดกดจุดนี้ไม่เพียงช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ แต่ยังกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งมีผลโดยตรง ต่อตรงกับระบบการทำงานของอวัยวะภายในต่างๆในร่างกาย คุณทองสุข วัย หกสิบแปด ปี เป็นตัวอย่างที่ดี เธอมีปัญหานอนไม่หลับมานานหลายปี แต่หลังจากเริ่มนวดกดจุดฝ่าเท้าก่อนนอนทุกคืน เธอสังเกตว่าหลับสบายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ส่วนเคล็ดลับสุดท้ายแต่สำคัญไม่แพ้กัน คือการสร้างสุขอนามัยการนอนที่ดี ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องการเข้านอนให้ตรงเวลา แต่รวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมห้องนอนให้เหมาะสม งดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน และการรักษาเวลานอนตื่นให้สม่ำเสมอ จากการศึกษาทางการแพทย์พบว่า การนอนที่มีคุณภาพมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการฟื้นฟูร่างกายและสมองของผู้สูงอายุ ในช่วงการนอนหลับลึก ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการซ่อมแซมเซลล์และเนื้อเยื่อ รวมถึงการกำจัดของเสียออกจากสมอง ลองนึกถึงร่างกายของเราเหมือนรถยนต์ที่ต้องการการดูแลรักษาที่ดี การนอนหลับคือช่วงเวลาที่อู่ซ่อมรถของเราเปิดทำการ ถ้าเราไม่ให้เวลากับการซ่อมบำรุงที่เพียงพอ ประสิทธิภาพการทำงานก็จะลดลงเรื่อยๆ สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อนำทั้งสี่เคล็ดลับมาใช้ร่วมกัน ผลลัพธ์ที่ได้จะดีกว่าการทำแต่ละอย่างแยกกัน เหมือนวงดนตรีที่เมื่อทุกเครื่องดนตรีบรรเลงประสานกัน จะให้เสียงที่ไพเราะกว่าการเล่นเดี่ยว คุณบุญมีวัย เจ็ดสิบ ปี เป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้วิธีการแบบองค์รวมนี้ แต่เดิมเขามีปัญหาทั้งเรื่องนอนไม่หลับ ปวดตามข้อและไม่มีเรี่ยวแรง หลังจากเริ่ม มาใช้ทั้งสี่เคล็ดลับนี้อย่างต่อเนื่อง ภายในเวลาหนึ่งเดือน เขาสามารถกลับไปทำสวนที่เป็นงานอดิเรกที่รักได้อีกครั้ง แต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเต็ม ผมอยากเน้นย้ำว่าวิธีการเหล่านี้ต้องทำอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ โดยเฉพาะเรื่องสมุนไพร เราต้องเลือกชนิดและปริมาณที่เหมาะสม ในกรณีของขมิ้นชัน การวิจัยพบว่าสารเคอร์คูมินในขมิ้นมีฤทธิ์ต้านการอักเสบที่ทรงพลัง แต่การใช้ขมิ้นชันอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ เพราะร่างกายดูดซึมสารเคอร์คูมินได้ไม่ดีนัก นี่คือจุดที่น่าสนใจ เมื่อเรารับประทานขมิ้นชันร่วมกับพริกไทยดำ การดูดซึมของเคอร์คูมินจะเพิ่มขึ้นถึง สองพั พันเปอร์เซ็นต์ ลองนึกภาพว่าเหมือนการมีกุญแจที่ถูกต้องที่จะไขประตูแห่งประโยชน์ของสมุนไพรให้เปิดกว้างขึ้น ส่วนการบริหารร่างกาย ผมมักแนะนำให้เริ่มด้วยท่าง่ายๆ ที่เรียกว่าการทักทายแสงอาทิตย์ ซึ่งประกอบด้วยการยืดเหยียดแขนขาอย่างช้าๆ พร้อมการหายใจลึกๆ ทำให้กล้ามเนื้อและข้อต่อได้เคลื่อนไหวอย่างนุ่มนวล คุณจินดาวัย เจ็ดสิบห้า ปี เล่าให้ผมฟังว่า เมื่อก่อนเธอกลัวการออกกำลังกายมาก คิดว่าจะทำให้ปวดข้อมากขึ้น แต่หลังจากเริ่มทำท่าบริหารง่ายๆเหล่านี้ เธอรู้สึกว่าข้อต่อต่างๆเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วขึ้น และที่สำคัญคือความมั่นใจในการเคลื่อนไหวก็เพิ่มขึ้นด้วย การนวดกดจุดฝ่าเท้าก็เช่นกัน มีจุดสำคัญที่ต้องรู้ ตามหลักการแพทย์แผนจีน และการศึกษาสมุนไพรใหม่ เท้าของเรามีจุดสะท้อนที่เชื่อมโยงกับอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย การกดนวดที่ถูกจุดจึงช่วยกระตุ้นการทำงานของอวัยวะนั้นๆได้ ลองนึกภาพว่าฝ่าเท้าของเราเป็นเหมือนแผนที่จำลองของร่างกาย โดยบริเวณนิ้วหัวแม่เท้าสัมพันธ์กับศีรษะและสมอง ส่วนกลางฝ่าเท้าสัมพันธ์กับอวัยวะภายในช่องท้อง และส้นเท้าสัมพันธ์กับระบบขับถ่ายและสะโพก คุณวิเชียรวัย หกสิบแปด ปี มีปัญหาท้องผูก นอนหลับไม่สนิท และปวดหลังเรื้อรัง หลังจากที่ผมสอนวิธีนวดกดจุดฝ่าเท้าให้ เขาเริ่มนวดก่อนนอนทุกคืน ครั้งละ สิบห้า นาที ภายในสัปดาห์แรก เขารู้สึกว่าการขับถ่ายดีขึ้น หลับสบายขึ้น และอาการปวดหลังก็เริ่มทุเลา แต่มีข้อควรระวังสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน หรือมีแผลที่เท้า ควร ปรึกษาแพทย์ก่อนทำการนวด และควรทำด้วยความนุ่มนวล ไม่ออกแรงกดมากเกินไป เรื่องการนอนที่มีคุณภาพ มีเคล็ดลับง่ายๆ ที่ช่วยได้มาก เช่น การจัดห้องนอนให้มืดสนิท เงียบสงบ และมีอุณหภูมิที่เหมาะสม ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส งดใช้โทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนนอน เพราะแสงสีฟ้าจากหน้าจอจะรบกวนการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินที่ช่วยให้นอนหลับ คุณสมหมาย วัย หกสิบสอง ปี เล่าว่าเธอเคยนอนไม่หลับมานาน ต้องพึ่งยานอนหลับ แต่หลังจากปรับสภาพแวดล้อมการนอนตามคำแนะนำ และทำกิจวัตรอ่อนนอนที่สม่ำเสมอ เธอสามารถลดการใช้ยานอนหลับลงได้ และรู้สึกสดชื่นกว่าเดิม เมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เมื่อนำทั้งสี่เคล็ดลับมาใช้ร่วมกัน ผลลัพธ์ที่ได้มักจะเห็นชัดภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์ แต่สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอ เหมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องรดน้ำพรวนดินทุกวัน ไม่ใช่รดน้ำมากๆวันเดียวแล้วทิ้งไว้เป็นอาทิตย์ ผมขอแนะนำวิธีเริ่มต้นง่ายๆดังนี้ สัปดาห์แรกเริ่มจากการปรับอาหารก่อน โดยเพิ่มสมุนไพรและผักผลไม้เข้าไปในมื้ออาหารที่มีอยู่แล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงมากจนเครียด เช่นเพิ่มขมิ้นในแกง ใส่ขิงในน้ำซุป หรือชงชาใบบัวบกดื่ม สัปดาห์ที่สองเริ่มท่าบริหารง่ายๆวันละ ห้าถึงสิบ นาทีตอนเช้า เน้นการยืดเหยียดและการหายใจ ค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้นเมื่อรู้สึกแข็งแรงขึ้น สัปดาห์ที่สามเพิ่มการนวดกดจุดฝ่าเท้าก่อนนอน เริ่มจาก ห้า นาทีต่อข้าง แล้วค่อยๆเพิ่มเป็น สิบถึงสิบห้า นาที สัปดาห์ที่สี่ปรับสภาพแวดล้อมการนอนและสร้างกิจวัตรก่อนนอนที่ดี เช่น อาบน้ำอุ่น ฟังเพลงเบาๆ หรืออ่านหนังสือเล่มโปรด คุณสมใจ วัย หกสิบเจ็ด ปี เป็นตัวอย่างที่ดีของการเริ่มต้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนี้ เธอเล่าว่าตอนแรกก็กังวลว่าจะทำไม่ได้ แต่พอทำทีละอย่าง ค่อยๆเพิ่ม ก็รู้สึกว่าไม่ยากอย่างที่คิด หลังจากหนึ่งเดือน ร่างกายเริ่มปรับตัว รู้สึกสดชื่นขึ้น แถมยังนอนหลับดีขึ้นด้วย ที่สำคัญอย่าลืมว่าทุกคนมีความแตกต่างกัน บางคนอาจเห็นนำผลเร็ว Script Part Separator กว่า บางคนอาจต้องใช้เวลานานกว่า แต่ขอให้อดทนและทำอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ที่ดีจะตามมาแน่นอน มีคำถามที่ผมมักได้ยินบ่อยๆ คือ แล้วถ้าทำไม่ครบทั้งสี่อย่าง จะได้ผลไหม คำตอบคือได้ผลครับ แต่อาจไม่ดีเท่ากับการทำครบทุกอย่าง เหมือนการทานอาหารที่ขาดสารอาหารบางอย่างไป ร่างกายก็ยังทำงานได้ แต่อาจไม่สมบูรณ์เต็มที่ อีกคำถามที่พบบ่อยคือ มีข้อห้ามอะไรบ้าง สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มโปรแกรมนี้ โดยเฉพาะเรื่องการใช้สมุนไพรและการออกกำลังกาย คุณประสงค์ วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีเป็นผู้ป่วยเบาหวาน เมื่อเขามาปรึกษาผม เราได้ปรับโปรแกรมให้เหมาะกับสภาพร่างกายของเขา โดยเลือกสมุนไพรที่ไม่กระทบน้ำตาลในเลือด และออกแบบท่าบริหารที่เน้นความปลอดภัย ผลลัพธ์ที่ได้ก็น่าพอใจ เขามีพลังงานมากขึ้น นอนหลับดีขึ้น โดยที่ระดับน้ำตาลในเลือดยังคงควบคุมได้ดี สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ ผลพลอยได้ที่หลายคนไม่คาดคิด นอกจากจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นแล้ว หลายคนพบว่าอารมณ์ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น และมีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวและเพื่อนฝูงดีขึ้นด้วย คุณมาลี วัย หกสิบเก้า ปี เล่าว่าหลังจากทำตามโปรแกรมได้สองเดือน ไม่เพียงแต่ร่างกายจะแข็งแรงขึ้น แต่เธอยังรู้สึกมีความสุขมากขึ้น อยากออกไปเจอผู้คนและกลับมาทำกิจกรรมกับกลุ่มเพื่อนๆ ที่เคยห่างหายไป นี่ นี่แหละครับคือพลังของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม เมื่อร่างกายแข็งแรง จิตใจก็จะเบิกบานตามไปด้วย ผมขอย้ำอีกครั้งถึงความสำคัญของการเริ่มต้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป อย่าเร่งรีบจนเกินไป เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนต้องใช้เวลา เหมือนการปลูกต้นไม้ใหญ่ที่ต้องค่อยๆเติบโตจากเมล็ดเล็กๆ คุณบุญชูวัย เจ็ดสิบสาม ปี เคยบอกผมว่า ตอนแรกที่เขาได้ยินเรื่องการทำทั้งสี่อย่าง รู้สึกว่ามันเยอะเกินไป แต่พอเริ่มทำทีละอย่าง ค่อยๆเพิ่ม กลายเป็นว่าทำได้ง่ายกว่าที่คิด และตอนนี้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้ว ในเรื่องของสมุนไพร นอกจากขมิ้นชัน ขิง และใบบัวบกที่กล่าวไปแล้ว ยังมีสมุนไพรอื่นๆที่น่าสนใจ เช่น กระชายดำที่ช่วยเรื่องพลังงาน มะขามป้อม ที่อุดมด้วยวิตามินซี และตะไคร้ที่ช่วยผ่อนคลาย แต่สำคัญที่สุดคือต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสม สำหรับท่าบริหาร ผมมักแนะนำให้เริ่มจากท่ายืนง่ายๆ เช่นการยืนต่อขา การย่ำเท้าอยู่กง แก็บที่หรือการเดินสลับแขนขา ซึ่งช่วยเรื่องการทรงตัวและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ แล้วค่อยๆเพิ่มความซับซ้อนขึ้นตามความพร้อมของร่างกาย คุณสมหมาย วัย หกสิบสอง ปี เล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนเขากลัวการล้มมาก จนไม่กล้าออกไปไหน แต่หลังจากฝึกท่าทรงตัวง่ายๆเป็นประจำ ความมั่นใจก็กลับมา และตอนนี้สามารถออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะได้อย่างสบายใจ การนวดกดจุดฝ่าเท้าก็เช่นกัน ไม่จำเป็นต้องกดแรงจนเจ็บ แต่ให้ใช้แรงพอประมาณ และค่อยๆนวดวนเป็นวงกลมเล็กๆ โดยเฉพาะบริเวณที่รู้สึกเจ็บหรือตึง เพราะจุดเหล่านั้นมักสะท้อนถึงปัญหาในอวัยวะที่เกี่ยวข้อง คุณวิชัยวัย เจ็ดสิบ ปี มีปัญหาปวดหลังเรื้อรัง เมื่อเริ่มนวดกดจุดฝ่าเท้า ตรงจุดที่สัมพันธ์กับกระดูกสันหลัง เขาสังเกตว่าอาการปวดค่อยๆดีขึ้น และเมื่อทำร่วมกับการบริหารร่างกาย ผลลัพธ์ยิ่งดีขึ้นไปอีก เรื่องการนอน นอกจากการจัดสภาพแวดล้อมแล้ว การมีกิจวัตรก่อนนอนที่สม่ำเสมอก็สำคัญมาก เช่น การดื่มนมอุ่นๆ การอ่านหนังสือเบาๆ หรือการฟังเพลงผ่อนคลาย สิ่งเหล่านี้จะเป็นสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่าถึงเวลาพักผ่อน คุณนิพาวัย หกสิบห้า ปี เล่าว่าเธอชอบดื่มนมอุ่นผสมขมิ้นก่อนนอน ตามด้วยการนวดฝ่าเท้าเบาๆ และฟังเพลงบรรเลงเบาๆ ทำให้หลับสบายขึ้นมาก และตื่นมาสดชื่นกว่าเดิม ที่สำคัญอย่าลืมว่าการดูแลสุขภาพไม่ใช่การแข่งขัน แต่ละคนมีจังหวะและความพร้อมไม่เหมือนกัน บางคนอาจต้องการเวลาปรับตัวนานกว่า และนั่นก็ไม่เป็นไร ขอเพียงมีความตั้งใจและความสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ที่ดีจะตามมาเอง ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิทยาศาสตร์และรายละเอียดต่างๆ คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ใดในโลก หากนึกภาพให้ชัดเจนการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนี้ เปรียบเสมือนการดูแลสวนสวย ที่ต้องใส่ใจทั้งเรื่องดินน้ำ แสงแดด และการตัดแต่ง ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป ต้นไม้ก็อาจเติบโตได้ แต่อาจไม่สวยงามเต็มที่ เช่นเดียวกับร่างกายของเรา การผสมผสานทั้งเรื่องอาหาร การเคลื่อนไหว การนวด และการพักผ่อน จะช่วยให้เราแข็งแรงและมีความสุขได้อย่างสมดุล ผมขอเชิญชวนให้ทุกท่านเริ่มต้นดูแลสุขภาพตามแนวทางนี้ เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ง่ายก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มเติมจนครบทุกด้าน รับรองว่าภายใน สองถึงสาม เดือน คุณจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ของร่างกายและจิตใจ เหมือนคุณยายสงศรีที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นจากที่แทบไม่มีเรี่ยวแรงจะทำอะไร ตอนนี้เธอกลับมามีชีวิตชีวา สามารถทำกิจกรรมที่ชอบได้อีกครั้ง และที่สำคัญที่สุด เธอมีความสุขมากขึ้น ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีที่จะทำให้ชีวิตในวัยหลัง หกสิบ ของคุณมีคุณภาพมากขึ้น ลองเริ่มต้นทำตามคำแนะนำเหล่านี้ดูนะครับ และอย่าลืมแบ่งปันประสบการณ์ของคุณกับผู้อื่น อย่างที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ได้รับชม การมีสุขภาพที่ดีในวัยหลัง หกสิบ ไม่ใช่เรื่องยาก ขอเพียงเราใส่ใจและทำอย่างต่อเนื่อง ลองนึกถึงคำพูดของคุณบุญมี ที่บอกว่า หมอครับ ผมไม่เคยคิดว่าชีวิตหลังเกษียณจะมีความสุขได้ขนาดนี้ นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านได้สัมผัส เริ่มต้นวันนี้ ลองทำทีละขั้นตอน อย่าเร่งรีบจนเกินไป และที่สำคัญ อย่าลืมว่าทุกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ล้วนมีความหมาย ผมจะกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งในสัปดาห์หน้า พร้อมกับเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ข้อและกระดูกสำหรับผู้สูงวัย อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ และแบ่งปันวิดีโอนี้ให้กับคนที่คุณรัก ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ ในฐานะแพทย์ ผมเชื่อว่าการดูแลสุขภาพที่ดีไม่มีวันสาย ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ก็สามารถเริ่มต้นได้ทุกเมื่อ โอ้ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจ มีความมุ่งมั่น และอย่าลืมว่าสุขภาพที่ดี คือรากฐานของชีวิตที่มีความสุข พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข ชีวิตที่มีคุณภาพเริ่มต้นได้ทุกเมื่อ ดูแลสุขภาพกันนะครับ สวัสดีครับ